งบน้อยอร่อยพุงสวัสดีครับ เมนูวันนี้คือ
ทอดมันกุ้งฝอยผสมหมูบดค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้สำหรับเมนูนี้กันนะครับ
กุ้งฝอย
เราใช้สองร้อยกรัมนะครับ เราก็จะล้างทำความสะอาด จะนำมาสับนะครับ เพื่อผสมกับหมู หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใช้ครกตำก็ได้นะครับ พอหยาบๆแล้วค่อยมาสับผสมกับหมู
หมูบด
วันนี้ใช้สองร้อยกรัมนะครับ
ไข่ไก่
จะใช้เป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ วันนี้ใช้ไข่หนึ่งฟอง
แป้งทอดกรอบ
ใช้สามช้อนโต๊ะนะครับ
พริกแกงเผ็ด
ใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ
น้ำตาลทราย
ใช้หนึ่งช้อนชานะครับ
น้ำปลา
ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ
ซีอิ๊วขาว
ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเราจะใช้ห้าถึงหกใบ เดี๋ยวเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ อันดับแรกเราก็จะสับกุ้งฝอย กุ้งฝอยวันนี้ใช้กุ้งฝอยน้ำจืดนะครับ เราจะใช้เนื้อหมูมาผสมกับกุ้งเลยครับ แล้วก็สับ กุ้งถึงจะไม่กระเด็นกระดอน อ่า แล้วก็จะได้สับง่ายขึ้น แล้วก็จะสับกุ้งกับหมูให้ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้ว ตอนนี้กุ้งฝอยกับหมูบดเราก็สับจนละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำใบมะกรูดมาหั่นฝอยนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆที่ตรงแกนกลางใบมะกรูดนี้ออกก่อน ยิ่งหั่นได้ละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะผสมพริกแกง ไข่ แล้วก็แป้ง เนื้อกุ้งแล้วก็หมู เครื่องปรุงเราก็จะเติมลงไปหมดเลยนะครับ เติมเนื้อหมูบดกับเนื้อกุ้ง ลงไปคลุกไปขยำ ให้ส่วนผสมต่างๆนี้เข้าไปในเนื้อกุ้งเนื้อหมูเลยนะครับ จากนั้นเพื่อเพิ่มความเหนียวเราก็จะเติมแป้ง วันนี้ใช้สามช้อนโต๊ะ ท่านผู้ชมก็ดูปริมาณได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เหนียวมันเหลวก็อาจจะเพิ่ม แป้งได้อีก แล้วก็จะคลุกเคล้าขยำนวดจนมันข้าวเหนียวนะครับ
นวดให้มันเหนียว
พอเริ่มได้แล้วเราก็เติมใบมะกรูด เพื่อท่านผู้ชม อยากจะใส่ถั่วฝักยาวก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่วันนี้ข้างนอกฝนตกนะครับ ไปตลาดไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่เฉพาะใบมะกรูด นวดคลุกเคล้าให้จนเหนียวนะครับ ตอนนี้เริ่มได้แล้วนะครับ เราจะปล่อยพักทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาที เพื่อให้ส่วนผสมพวกเครื่อง ซึมเข้าไปเนื้อกุ้งแล้วก็เนื้อหมู เราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาทีผ่านไปแล้วนะครับ เราก็จะติดเตาตั้งกระทะ ใช้น้ำมันพืชก็ปริมาณพอสมควรนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็จะ แล้วเราก็จะมาปั้นพวก กุ้งฝอยที่ผสมกับหมูบดแล้วก็เครื่องที่เราหมักไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ปั้นแผ่นบางๆ เล็กใหญ่นี่อยู่ที่ความเหมาะสมนะครับ เราจะทอดให้เป็นสีให้สุกเป็นสีเหลืองกรอบ
บางไงก็นี่
เออ แล้วก็จะปั้นเป็นก้อนแล้วก็เติมลงไปในกระทะเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มหอมพวกเครื่องเทศแล้วนะครับกลิ่นกุ้งฝอยเพราะว่าเขาเจอความร้อนแล้วเขาจะกรอบกลิ่นเขาก็จะออกแล้วนะครับ แล้วก็ผสมกับเครื่องเทศ ตอนนี้มีกลิ่นหอมแล้วครับ แล้วก็ทอดให้เป็น ให้สุกเป็นสีเหลือง ตอนนี้ก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็คือสองฝั่งเนี่ยเขาจะ กรอบเป็นสีเหลืองเหมือนกัน อันนี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นไปพักน้ำมัน ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนูวันนี้คือ
ทอดมันกุ้งฝอยหมูบด
ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกอย่างแรงทอดมันสูตรนี้นะครับ ก็จะได้ความกรอบจากกุ้ง แล้วก็รสชาติที่เข้มข้นจากพริกแกงเผ็ดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองทำทานกันได้นะครับ คุณประโยชน์ของเมนูนี้นะครับ กุ้งฝอยหมูบดมีโปรตีนสูงช่วยให้ร่างกายแข็งแรง กุ้งฝอยมีแคลเซียมบำรุงกระดูกแล้วก็ฟันนะครับ ไขมันดีจากหมูก็จะเพิ่มพลังงาน ใบมะกรูดก็จะมีใยนะครับ ใยอาหารช่วยระบบขับถ่าย พวกไข่แล้วก็แป้ง ก็จะมีพลังงานที่เหมาะสมช่วยให้อิ่มนาน เมนูนี้เหมาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ หากต้องการลดน้ำมันแนะนำให้ทอดด้วยหม้ออบลมร้อนหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะครับ ส่วนน้ำจิ้มจะทำเป็นน้ำจิ้มอาจาดก็ได้นะครับ แต่วันนี้ใช้น้ำจิ้มไก่สำเร็จรูป ก่อนจากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วไปเจอกันใหม่กับเมนูใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ